มันมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่โชว์รูมแห่งหนึ่งนะ และมันเป็นโชว์รูมที่ขายรถมอเตอร์ไซค์ด้วย และเพลิงไหม้อย่างที่เห็นดูครับสภาพครับรุนแรงมากครับ เป็นโชว์รูมอยู่ในพื้นที่เป็นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับ แล้ว เป็นอาคาร2ชั้น10 คูหาเนี่ย ใกล้กันยังมีโกดังเก็บขวดพลาสติกเต็มจำนวนมากด้วย ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาอยู่ร่วม7 ชั่วโมงได้อยู่ในพื้นที่ของอุดรธานีนะ แล้วก็ควบคุมเพลิงได้
ค่ะ
ทางด้านของประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดนิยมการค้าเนี่ยแหละครับคุณนิยมเทพบุภาอายุ70 ปีบอกว่าจังหวะเกิดเหตุลูกสาวนอนอยู่ชั้น2แล้วเริ่มได้กลิ่นควันไฟ หลังจากนั้นน่ะมันก็เริ่มมีควันสีดำเต็มชั้นล่างออกไม่ได้ รีบลงมาพบรปภ.กำลังงัดประตูครับแล้วทุบกระจกรีบไปช่วยลูกสาวออกมาได้โอ้โหยังเคราะห์ดีมากนะ
โอ้ ช่วยเหลือได้ทันตรวจสอบดูครั้งนี้มันรุนแรงนะคุณผู้ชมความเสียหายเพียบรถ30
ใช่
คันได้น้ำมันเครื่องเอามีรถ6ล้อรถใหญ่ด้วยรถหรูก็มีและสินค้าในสโตร์ทั้งหมดคือเขาเปิดเป็นร้านค้า
ครับ ครับ
รวมมูลค่า150ล้านบาท
โอ้โห โอ้โห
เรื่องใหญ่มากคุณผู้ชมเบื้องต้นตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เดี๋ยวรอเข้าตรวจสอบสาเหตุแท้จริงว่ามันเกิดจากอะไรในช่วงของเช้าวันนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ